ก็คือมีลูกค้าเดินเข้ามาค่ะ แล้วก็บอกว่าขอโทษนะคะ ผมอยากได้ยาลดไข้ครับแต่ว่าผมไม่มีตังค์นะครับอะไรอย่างงี้ก็อ๋อไม่เป็นไรค่ะเอาไปได้เลย ให้ยาพาราลูกค้าไปค่ะเป็นยาลดไข้เด็กเนี่ยแหละค่ะเป็นยาน้ำเสร็จแล้วเขาก็บอกวิธีทานเสร็จแล้วลูกค้าก็ออกไป พอตอนเย็นลูกค้าอุ้มลูกกลับมาขอบคุณที่ร้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่ออกครับ
อ๋อ
ดีขึ้น
เอาอะไรดี
ดีขึ้นแล้วครับมาขอบคุณครับ
โอเค ค่ะ
ตอนเย็นกลับมาหายแล้วค่ะ ยิ้มร่าเริงมาแล้วค่ะ จริงๆอะค่ะ ก็คือถ้าสมมติลูกค้าแบบว่าไม่มีตังค์หรือว่าอะไรเงี้ยปกติก็คือช่วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือไม่ได้คิดเลยแบบว่าพอเขาบอกว่าไม่มีตังค์ปุ๊บก็บอกเลยว่าอ๋อได้เลยเอาไปได้เลย อ๋อก็รู้สึกแบบอุ้ยตกใจที่แบบเอ้ายังกลับมาขอบคุณอีกอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบใจฟูอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าสมมติว่าคุณลุงกับลูกสาวมาอีกก็จะบอกว่าต้องการยาหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรก็ให้บอกได้ค่ะยินดีช่วย